อันนี้เรากำลังเพาะเมล็ดนะคะ
ค่ะทุกคน
เพาะรอเลย
ขอรอนะคะทุกคน
เพราะว่า
เดี๋ยวใช้มือช่วยได้ไหมคะ
ประเด็นว่า เราต้องใส่รูตรงกลางใช้มือช่วยก็ได้ค่ะจริงๆแล้วอ่ะ
แบบนี้ใช่ไหมคะแม่
ใช่ใช่ไม่ต้องลึกมากนะปุ้ย
ค่ะอันนี้ไม่ได้ลึกมากใช่ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้ ใช้มือก็ได้มือล้วงเม็ดมันใหญ่ถ้าเม็ดมันเล็กถึงใช้ไอ้นี่นะ
คือเม็ดมันใหญ่อะจริงๆนะคะทุกคน ดีนะคะเราก็จะปลูกเป็นมีกินโอ๊กด้วยนะคะนี่ค่ะเมล็ดเอ้ย เล็กมากนี่
เดี๋ยวสายเราจะ
มาดูกันนะคะ แล้วก็
ไม่แล้วสายๆเราจะเรียนหนังสือเลย
ใช่ต้องเรียนทุกวันวันละ6 ชั่วโมง
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึง6 ชั่วโมง
ไม่ทนไม่ไหวไม่หรอก ไม่เหนื่อย
อ๋อเหรอ อุ้ย
อ่า โอเค หล่นบ้างหล่นใช้มือหยิบก็ได้
ไม่เหมือนอะไรหล่นแล้วก็หายไปไหนไม่รู้
เอ้ยอย่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก
เอาเม็ดใหม่ก็ได้เดี๋ยวอยู่แถวนี้ป่ะ
น่าจะอยู่แถวนี้ค่ะ